นับเป็นอีกสาวสวยมากฝีมืออย่างมากสำหรับมิย่า พิชชาทองเจือลูกสาวคนสวยของดาราดังพีททองเจือ และเจง วิไลลักษณ์ทองเจือ ที่ไม่ว่าจะเป็นวงการไหนก็จะเห็นเธอไปโลดแล่นโชว์ความสามารถของตัวเองล่าสุดในงาน Toyota Gazoo Racing Thailand 2025 สาวมิย่าควงแขนน้องชายสุดที่รักโรเตอร์ทองเจือ มาร่วมงานซึ่งเธอได้เปิดใจยอมรับว่าพอน้องชายโตขึ้น ก็เริ่มห่วงน้องแถมงานนี้โรเตอร์รับเริ่มใจอ่อนสนใจงานบันเทิงแล้ว มิย่าเผยว่าตอนนี้มิย่า run ทุกวงการแล้วล่าสุดเป็นนักแข่งรถจริงๆ ก็สนุกค่ะที่ทำหลายๆอย่างเดียวก็เริ่มใกล้เปิดซีรีส์แล้วปีนี้ ก็น่าจะได้เป็นปีที่ได้ทำหลายอย่างเยอะขึ้น ซึ่งในเรื่องการจัดสรรเวลาค่อนข้างยากเลยหนูเรียนหลักสูตร3 ปีปีนี้ ก็เป็นปีที่2หนูก็เลยค่อนข้างที่จะยุ่งต้องเตรียมงานมหาวิทยาลัยด้วย และงานข้างนอกด้วยก็ต้องจัดเวลาดีๆเลยก็เกือบไม่ไหวแล้วแต่ก็ยังไหวอยู่ค่ะคือมันเยอะมากมันทับกันเยอะมากบางอัน ก็ต้องตัดออกไปบ้างหรือว่าต้องมาโฟกัสอะไรบ้างถามว่าชอบงานไหนมากที่สุดจริงๆหนูคิดว่า หามันมีเสน่ห์แต่ละอันอย่างการแข่งรถหนูได้เข้าไปในการแข่งขันมัน ก็มีความรู้สึกแตกต่างกันจากในซีรีส์แต่ถ้าเป็นในด้านของการแสดงก็ได้เข้าถึงบทบาทแล้วก็ใช้ความรู้สึกมากกว่า ส่วนในการแข่งรถก็จะใช้กำลังมากกว่าถามว่ามีการปรึกษาคุณพ่ออย่างไรบ้างจริงๆ คุณพ่อช่วยทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าคุณพ่อได้ทำมาหลายอย่างเหมือนกันในเรื่องการแข่งรถคุณพ่อก็จะ support ตลอดอยู่แล้ว ส่วนในงานแสดงคุณพ่อก็จะให้คำแนะนำมากกว่า ส่วนในเรื่องของน้องชายหนูคิดว่าน้องเขาเริ่มโตแล้วหนูก็เลยรู้สึกเริ่มแก่แล้วนิดนึงยิ้ม ตอนนี้ก็เลยเหมือนไปสลับกันมากกว่าก็เป็นตาน้องแล้ว ตอนนี้หนูก็เลยต้องเป็นห่วงน้องแทนคือหาวงน้อง เพราะว่าน้องเริ่มมีเพื่อนเยอะขึ้นเริ่มเป็นวัยรุ่นเต็มตัวแล้วสาวๆเยอะไหมอันนี้ต้องมาถามเจ้าตัวแต่ตอนนี้น้องโตขึ้นจริงๆ เรายังสนิทกันเหมือนเดิมแต่ว่าน้องเขามีเพื่อน และเพื่อนๆก็จะเป็นสไตล์เดียวกับน้องเราก็เลยแบบไม่กล้ายุ่งน้องดูขรึมขึ้น ก็เป็น feel แบบห่วงไกลๆดีกว่าคือเมื่อก่อนเวลาไปไหนน้องก็ไปคุมเราแต่เดี๋ยว ยวนี้เราคุมน้องคือจริงๆ ก็ไปคุมบ้าง มีเป็นคนขับรถให้บ้างหรือไม่ก็ไปดูแทนคุณแม่คือน้อง ก็เป็นเด็กดีถามว่ามีคนอยากรู้จักน้องเราผ่านเราไหมหนูคิดว่ามีนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็น feel เพื่อนหรือรุ่นพี่มากกว่าที่มาแซวว่าน้องชอบคนแก่ไหมคือเพื่อนหนูก็อายุเท่าหนูหรือไม่ก็โตกว่าเขาจะเข้ามาแซวบ้างพอมีคนอยากรู้จักน้องแล้ว ก็ไปเล่าให้เขาฟังรู้สึกยังไง เวลามีเพื่อนเจเจไปคุยโรเตอร์เป็นเพื่อนกันได้ชิวๆส่วนใครที่จะเข้ามาหาน้องเราหนูคิดว่าน้องเชื่อหนูค่ะเป็น best friend กับหนูได้ค่ะหัวเราะคือเหมือนน้องเขาจะฟอ อังพี่สาวถ้าเราบอกว่าคนนี้ไม่โอเคเขาก็จะฟังเมื่อก่อนน้องจะเป็นคนสแกนให้เราแต่เดี๋ยวนี้เราต้องสแกนให้น้องเพราะน้องเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วก็เป็นห่วงน้องซึ่งน้องเขาคล้ายคุณพ่อเขาจะมีเสน่ห์ตาเยอะก็เลยอยากใส่แว่นให้น้อง โรเตอร์เผยว่าเวลาที่ใครที่เข้ามาอยากจะรู้จักกับผมผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เป็นคนธรรมดาถามว่าชอบคนที่นิสัยแบบไหนก็เป็นคนที่ไว้วางใจได้ตอนนี้ก็เรื่องแข่งรถอย่างเดียวส่วนเรื่องงานบันเทิงใจอ่อนหรือยังก็โดนกรอกหูอยู่ทุกวันถามว่าใจอ่อนไหมก็นิดนึงเรื่องได้เห็นในวงการบันเทิงแน่นอนคงคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะต้องรอก่อน